浪奔浪流，萬里滔滔江水永不休。淘盡了世間事，還像滔滔一片潮流。是喜是愁，浪里分不清歡笑悲憂。成功失敗，浪里分不出有未有。愛你恨你，問君知否？是大江一發不收，轉千彎，轉千山，亦未平復始終爭鬥。又有喜，又有愁，就算分不清歡笑悲憂，仍願翻百千浪，在我心中起伏夠。愛你恨你，問君知否？是大江一發不收，轉千彎，轉千山，亦未平復始終爭鬥。又有喜，又有愁，就算分不清歡笑悲憂，仍願翻百千浪，在我心中起伏夠，仍願翻百千浪，在我心中起伏夠。ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆชาวไทย
ยอด
ผมรักของไทยมากๆ
สุดยอดค่ะคุณติงลี่นะคะทุกท่าน
She sings very, very good.
Thank you.
Very good pronunciation and or Cantonese song. It's very hard for her. Give him a big clap.
Thank you. ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
所以而家頭就咁啊。
หลายๆคนนะคะได้เห็นผลงานของเขาในปี 2014 ก็คือเรื่อง Transformers ถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจว่าคนไหนหรือว่าฉากไหนให้ไปรีไวน์ดูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะเขาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดของฮ่องกงก็คือหวงเฟยหง ก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องมีการทำผม skinhead นิดหนึ่งเพื่อให้เข้ากับหนังหรือว่าภาพยนตร์นั่นเองหล่อมาก
หล่อมากค่ะ หล่อมากค่ะ
หล่อไหม ขอบคุณครับ
เออเขาพูดภาษาไทยเก่งมาก ไม่ต้องใช้ล่ามก็ได้
ชัดมากชัดมาก
เราให้คุณเป็นตัวแทนของสาวไทย ในการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขา
ยินดีค่ะ
<laughs> พร้อมไหม
ให้หนูทำอะไรดีคะ
ให้ลองต่อยท้องเขาดู
ให้หนูตุ้ยเขาท้องเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะ แปลว่าอะไร
โอเคค่ะ
<laughs> Okay, you ready?
I'm ready.
Okay, are you ready?
อ๋อแสดงว่ามือหนูก็เจ็บใช่ไหมคะ
ใช่ โอเค ไม่รู้ใครจะ ready ก่อนใครแล้วล่ะคราวนี้ โอเค get ready. <laughs> โอสมิสอ๋อมีมารยาทเป็นสาวไทยมีมารยาท ตรงนี้ตรงนี้ เออเออ หามุมค่ะ ญาญ่าหามุมที่รัก ไม่เจ็บค่ะ ไม่สามารถทำอะไรเขาได้
เจ็บมือ
ผมรักของไทยมากๆ From my heart แล้วก็ yeah ผมรักแฟนๆชาวไทย
ว่าภาษาไทยเก่งนะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง
ตกลงเขาพูดภาษาไทยได้ใช่ไหมเนี่ย แล้วเขาหลอกเราว่าเขาพูดไม่ได้
And then I know a very special date because 2 days later is a Yaya's birthday. So I want all of us to sing a birthday song for her. It's okay? Okay.
Then let's sing. Three, two, one, let's sing. Huh? Okay.
โอเคนะ
Three, two, one. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Yaya. Happy birthday to you. Okay.
ค่ะขอบคุณนะคะ
Okay, Yaya, I have a present for you.
ว้าวถ่ายรูปแท็กให้หนูด้วยนะคะ ว้าว
Yeah, it's for you.
Thank you. Thank you so much. ขอบคุณค่ะ
仲有啲花。
And flowers.
Wow, oh, so beautiful. Thank you.
Congratulations. Happy birthday.
Thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ